เมืองบุรีรัมย์ท่าน นายกเทศมนตรีตำบลอีสาน ท่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและ หัวหน้าวนอุทยาน เขากระโดง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เรา ได้มา รวมจิตรวมใจกันบวงสรวง เพื่อให้มีการจัดงานประเพณีขึ้นภูเขาไฟกระโดงประจำปีพุทธศักราช 2554 ขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ 8 นะครับ ที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานครั้งนี้ขึ้น ก็เพื่อที่จะเป็นการแสดงเจตจำนงในการที่ จัดพุทธบูชาขึ้นมา บวงสรวงและบูชาคุณพระรัตนตรัยที่ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองบุรีรัมย์อยู่บนยอดเขากระโดงแห่งนี้อันได้แก่ พระพุทธ พระสุภัทรบพิตรนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบุรีรัมย์เป็นการประกาศให้พี่น้องประชาชนชาวบุรีรัมย์และเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้ทราบถึงกุศลเจตนาของชาวบุรีรัมย์ในอันที่จะบูชาคุณพระรัตนตรัยนะครับ จึงได้ สร้างสมบุญบารมีด้วยการสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ไว้บนยอดเขา ที่เป็นจุดเด่นของเมือง แล้วก็เป็นที่สักการะบูชา มาตราบเท่าทุกวันนี้ และเมื่อ 8 ปีที่แล้วก็มีการริเริ่มที่จะ จัดงานประเพณีขึ้นเขากระโดง มานับมาถึงครั้งนี้อันเป็นการรวบรวมจิตใจ ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่ประกอบกันด้วย ความหลากหลายทาง ชาติพันธุ์และภาษาอันได้แก่ชาวไทยโคราช ชาวไทยเขมร ชาวไทยลาว และชาวไทยส่วย รวมทั้งพี่น้องชาวไทยจีนที่ได้เดินทางและมาทำมาหากิน ตั้งรกรากปักฐานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ ประเพณีแห่งนี้ประเพณีนี้สมควรที่ได้รับการอนุรักษ์สืบสานไว้เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้เกิดความภาคภูมิใจได้ร่วมจิตร่วมใจ เป็นหนึ่งเดียวในอันที่จะ ปฏิบัติพุทธบูชาและสร้างความแข็งแกร่งมั่นคงสามัคคีของจังหวัดบุรีรัมย์และของประเทศไทยสืบต่อไปและในปีนี้ยังเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่ทรงมีพระชนมายุครบ 7 รอบ 84 พรรษาณ โอกาสนี้ผมขอขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ เทศบาลเมืองบุรีรัมย์เทศบาลตำบลอีสานเทศบาลตำบลหลักเขต องค์การบริหารส่วนตำบลในเขตอำเภอเมืองบุรีรัมย์ หน่วยราชการสถานศึกษาองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวัฒนธรรม อำเภอเมืองบุรีรัมย์และวนอุทยานเขากระโดงแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้และมีส่วนสนับสนุนให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีขึ้นเขากระโดงประจำปีพุทธศักราช 2554 ณ บัดนี้
ท่านผู้ว่าได้กรุณา ลั่นฆ้องนะครับ เอาฤกษ์เอาชัย ในพิธี เปิดประเพณีขึ้นภูเขาไฟกระโดง